กลหวิวาทะ และคำว่ากลหวิวาทะนิโรธซึ่งจะกล่าวไป เสียพร้อมกันในคราวเดียว กลหวิวาวิวาทะก็คือการทะเลาะวิวาท มีความหมายสูง หรือลึกกว่าธรรมดา ที่เรารู้จักกันอยู่ตามธรรมดาเรารู้จักการทะเลาะวิวาทระหว่างบุคคล แต่ไม่ค่อยรู้จักการทะเลาะวิวาทอันละเอียดอันลึกซึ้งซึ่งเป็นเรื่องในทาง กิเลส ดังนั้นจะต้อง สังเกตศึกษาต่อไป ตามพระพุทธภาษิตที่จะยกมาเป็นตัวอย่างในที่นี้พระองค์ทรงแสดงไว้ในรูปของปฏิจจสมุปบาทชนิดหนึ่งว่าการทะเลาะวิวาท เกิดมาจากสิ่งซึ่งเป็นที่รักเมื่อสิ่งซึ่งเป็นที่รักเกิดมาจากฉันทะคือความพอใจ ฉันทะ ความพอใจก็เกิดมาจากสาตะอาสาตะคือความรู้สึกยินดีหรือไม่ยินดี สาตะอาสาตะนั่นก็เกิดมาจากผัสสะคือการกระทบทางอายตนะ ที่ผัสสะนั่นเกิดเพราะอาศัยนามรูป เมื่อนามรูปยังมีก็ยังมีผัสสะ ก็ยังมีสาตะอาสาตะมีฉันทะมีสิ่งเป็นที่รักแล้วก็มีการทะเลาะวิวาท ถ้าไม่ทะเลาะวิวาทกับคนด้วยกันข้างนอก ก็ทะเลาะวิวาทในระหว่างกุศลกับอกุศล หรือระหว่างความรู้สึกฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วอยู่ข้างใน ดังนี้ก็ได้ จะเป็นการทะเลาะวิวาทในภาษาคน ภายนอก หรือเป็นการทะเลาะวิวาท ระหว่างความดีกับความชั่วในภายใน ก็อาศัยหลักเกณฑ์อย่างเดียวกัน เมื่อจิต ถูกครอบงำด้วยกิเลสเป็นจิตฝ่ายต่ำแล้วมันก็ต้องการจะทำไปตามอำนาจของกิเลสจิตฝ่ายข้างดีฝ่ายข้างกุศลจะเกิดขึ้นเหนี่ยวรั้งไม่ให้ทำ มันก็มีการทะเลาะวิวาทกันอย่างนี้ฝ่ายชั่วก็รักชั่วฝ่ายดีก็รักดีจึงมีการทะเลาะวิวาทถ้าชนะการทะเลาะวิวาทในภายในในลักษณะอย่างนี้ได้ก็จะชนะการทะเลาะวิวาทได้ทุกอย่างสำหรับกลหวิวาทนิโรธคือความดับเสียซึ่งทะเลาะวิวาทนั่น ก็คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นในนามและรูปโดยความเป็นของตน จะโดยวิธีใดก็ได้มีอยู่หลายอย่างหลายประการแต่รวมความแล้วก็ต้องไม่มีความยึดมั่น นามและรูปโดยความเป็นตัวตนผัสสะที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นที่ตั้งแห่งอวิชชาสัมผัสก็ไม่เกิดเวทนาไม่เกิด ตัณหาอะไรขึ้นมาได้อย่างนี้ก็ไม่มีการทะเลาะวิวาททั้งที่เป็นภายนอกและเป็นภายใน